ก่อนจะดูคลิปติดตามช่างหนุ่ยพาเฮ็ดด้วยนะครับ
ปาปี้ปาน้องมาเก็บผักครับ วันนี้ เก็บผักใบกะเพราครับ ใบกะเพรางามๆ หลังบ้านครับ มาผัดกะเพรา ผัดกะเพราหน่อไม้ดองครับ ใส่หมูสับครับ ครับ หลังจากเฮาเก็บใบกะเพรามาแล้วครับ เด็ดออกเลยนะครับเนาะ เด็ดออกเลยครับ นี่ก่ำลังต้ม ต้มหน่อไม้อยู่ครับ เฮาต้องต้มขว้างสักน้ำครับ พอดีครับ ต้มน้ำไปเลยครับ น้ำมันฮ้อนนะครับ เทขว้างสักน้ำครับ
บรรยากาศยามแลงครับ หลังบ้านครับ ฝนมันตกครับ ตะกี้ฝนตกครับ หลายดอยหลายปุ้นครับ หน้านี่มันหน้าแล้งนะครับเนาะ ฝนตกครับตะกี้ครับพี่น้อง ได้ข่าวว่าตกสัก โอ้ ฟ้าเหลี่ยมหลายปุ้นครับ 2-3 วันนะครับเนาะ ได้ข่าวว่าพยากรณ์เลย
บรรยากาศยามแลงครับ เหมาะขนาดครับ ต๋อนนี้ก็ฝนครับ มีเสียงฝนเสียงหยังเนาะ พี่น้องเนาะ ฝนตกครับ ย่างกับข้าวไปตวย ฝนก็ตกตวยนะครับ เดี๋ยวก็หยุด หยุดแล้วก็มาครับ
ใส่มันหอมครับ บ่ได้ไปกาดครับ
ใส่ใบกะเพราตวยครับ ก็ใส่ใบมะกรูดไปตวยครับ ได้จะหอมนะครับเนาะ
และอันดับแรกเอาหมูมาหั่นเลยครับ หมูมาหั่นเป๋นติ้นสับไปเลยเนาะพี่น้อง สับหมูก่อนครับ
หลังจากได้จิ๊นหมูมาแล้วก็ลาบเลยครับพี่น้อง ซอยเป๋นติ้นติ้นแล้วก็ลาบเลยครับ เนาะ เดี๋ยวเฮาจะได้ผัดใส่ด้วยกั๋นนะครับ ซอยพริกเพิ่มแหมน้อยนะครับ
น้อยครับ
ใผมักเผ็ด บ่มักเผ็ดก็บ่ใส่ครับ ใผมักเผ็ดก็ใส่นักๆ นะครับ พี่น้อง เครื่องปรุงก็ใส่พริกครับ แล้วก็ใส่กระเทียมครับ ตำลงไปเลยนะครับ
เผ็ดก็อย่าเผ็ดครับ สำหรับหน่อส้มครับพี่น้อง สำหรับหน่อส้มผมก็ได้ต้มไว้แล้วนะครับ ต้มไว้แล้วก็เอาเทน้ำขว้างนะครับ หน่อส้มใหม่นะครับ บ่มีกลิ่น <laughs> หยังสักอย่าง หน่อส้มใหม่ครับ นี่พริกเตรียมพร้อมครับ น้ำมันไปเลย ใส่น้ำมันไปก่อนครับ พริกครับ ไปเลยครับ พริก มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ครับ ใผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ ครับ <laughs> จะใส่หน่อส้มนักอยู่ครับ คั่วไปก่อนหน่อยเนาะ ตามด้วยหมูครับ ถ่ายมือเดียวครับ ถ่ายไปตวย ย่างตวย <laughs> ตามด้วยหมูเลยครับ หมูสุกแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่เลยครับพี่น้อง ใส่เลยครับ น้ำหน่อไม้มันก็มีอยู่แล้วครับ เร่งไฟแล้วครับ ตะ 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 เต็มกระทะ สดมันผูกนะครับ <laughs> กะเพราไปแหมครับ โอ้ ใส่ใบกะเพราไปแหมกำละ ใส่สองรอบครับพี่น้อง มักขนาดครับใบกะเพราเนี่ย ฝนก็ตกครับ คนไปเลยครับ ป้า หอมขนาดครับ ใผจะเอาไปทำก็ได้เด้อ สูตรนี้ครับ ลำครับ ผัดกะเพรา ใส่ใบ ใส่อันนี้เนาะ ใส่หน่อส้มครับ กะเพราหมู หน่อส้ม ดูพี่น้องดู ฝนก็ตกครับ <laughs> เข้าหลังบ้านไปครับ ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย ใผจะเอาไปเยียะกั๋นได้เด้อครับเด้อ สูตรนี้ครับ อร่อยกั๋นทั้งนั้นเลยครับ ลองไปเยียะดูครับ สำหรับคลิปนี้ เจอกั๋นคลิปหน้านะครับเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ